ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนอะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่ แม่ เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่า กระสีกระสิกน่ารักน่าตี เพียงมาอ้ออซอ ทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ข้างวัน ถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปับอนุบหนับหมุบหมับเขาจับเขาจี้ ตกใจตื่นมาสินี่ แม่ เสียดายจัง เฮ้ยเสียดายจัง